สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ตัวแทน กลุ่ม สี่ ม ห้าทับสี่ นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อการเลือกซื้ออาหารแห้งนะครับ อาหารแห้งนี่นะครับ เป็นอาหารที่แห้งและสามารถเก็บไว้รับประทานได้นานกว่าอาหารสดนะครับ อาหารแห้งก็จะยกตัวอย่างดังนี้นะครับ หอมนะครับ หอม หอมแดงนะครับ ผมมีแต่แบบแกะแล้วนะครับ หอม กระเทียมนะครับ กระเทียม มาม่านะครับ แล้วก็ข้าวสารนะครับ ในการเลือกซื้ออาหารแห้งเนี่ยนะครับ ควรเลือกซื้อจากสถานที่จัดจำหน่ายที่ไม่สกปรกนะครับ น่าเชื่อถือ มีที่เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ชื้นไม่แฉะนะครับ สินค้าไม่แตกหักไม่ชำรุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูภาชนะ ด้วยนะครับว่าใส่เนี่ยมันปิดมิดชิดไหม สุดท้ายครับ อย่าลืมดูโภชนาการก่อนกินนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ